สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้กะมาเบิ่งแม่ ยายเพิ่น เอาพานบายศรีมาถวายองค์ปู่เฮานะครับบายศรีเทพบายศรีพรหมก็ติดตามรับฟังรับชมนะกันคุณแม่นี่เพิ่นสิมาซุมื้อเลยครับเด้อก็ติดตามรับ เบิ่งรับชมนำกันครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตา คือคุณแม่เลามาเฮ็ดบายศรีเทพบายศรีพรหมบายศรี หลายสิ่งหลายอย่างผู้เพิ่นมาร่วมถวายนิมนต์ขอรับเด้อปู่
เออวะ ขันในมนต์อันนี้เป็นขันในมนต์นะลูกเนาะขันในมนต์อ่ะปูตาปู
นิมนต์เจ้าค่ะ อืม
ปูลูกคุณเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องมาลูกมา
อันนี้ทำบุญน้ำปูเด้
เอาอีนั่งหลาบายสีพอมาอีกแล้ว
อ อืม
อืม
ร่วมถวาย
จ้ะ
ทุกบุญทุกชาติทุกภพ
บายศรีพร้อม
ร่วมสร้างร่วมแปลงมาตลอดนะลูกเนาะ
นี่เด้อปูเด้อลูกถวายเด้อปูนี่เด้อ
อันนี้ว่าร่วมถวายนะลูกเนาะ
จ้า
บายสีเทพ
ใบสีเทพอันนั้นใบสีใส่บักเบงใส่ขวาเด้อปูเด้อ
ขันวักเวนชายขัวอันนี้เรียกว่าบายสีเทพ
จ้า จ้า
เหลือแต่บายสีพง หาพอรับให้แล้วเด้อลูกเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน
ใบสี จ้าสาธุ ขอให้ลูกได้ไปทำ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อได้ก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อมีก็ให้มี
จ้า
ให้อยู่ดีไม่แห้งอายุ วันนะสุขะภาระ
สาธุ
สาธ
อายุยืนยาวได้ 99 ปีนะลูกนะคุณน่ะ
ุ หืม อืม
พ่อให้
สาธุ
99มันถือว่าให้ฮอดรอดสิ99กับพ่อแห้งแล้วล่ะลูก
อืม
สาธุ
อย่าไปเอาหลายมันไปมากมากนะ
แต่เดี๋ยวนี้
99กับพ่อแห้งแล้วล่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เมื่อยแล้วนี่เนาะปูเนาะ
แต่รักแปลกกับเมื่อยพ่อแห้งแล้วล่ะแม่บอก
อืม จ้า
เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่
89แล้วปู
เฮงเฮงเฮงค่ะแม่โอ
เห็น้ไหม
ปูคือทักถามแม่นแท้โอ้
เอาหลักเดี๋ยวนี้หลักแปด
ยแม่ โอ้สาธุค่ะ
เอา 99ก็พอนะลูก
อืม
จ้า
ถ้าเอา
สาธุ
99
พ่อเอา98ว่าได้สิพ่อ
อืม98
เอา98ก็อยากลดอายุจากของจะว่าล่ะเอามันคือว่า99ถ้าเป็นไง หายมาแหละมันถูกอารมณ์นะลูกเนาะ
จ้าแล้วแต่ปู
เอา 99นั่นล่ะลูก
จ้า
ประเทศวายที่มารวมทางรวมถวาย มาสักการะคุณครูบาอาจารย์นะลูกเนาะ
จ้า
เป็นวันสำคัญ
บ่ว่ามื้ออื่นลูกสิบ่ได้มาลูกต้องมาแต่มื้อนี้
เลิกหาวยามนี้
จ้า
บารมีก็จะได้เกิดเร็วๆนี้แหละ ร่วมทางร่วมแปลงไปน้ำคันปัจจุปัจจัย
สาธุ
ร่วมถวายร่วมทาง ทั้งองค์ปูสังกระจายนะลูกเนาะพระสังกระจายก็ยังจ่ายไม่ถึง
สร้างหยังก็สร้างไปนำปู่ล่ะค่ะ จ้า ปู่ทำหยังก็ทำไปเลยปู่
มาคักมาไง
ไปทำหยังก็ทำไปนำทำไปเรื่อยๆ
เฮ็ดหนังเฮ็ดน้ำล่ะอีพ่อพาเฮ็ดหนังเฮ็ดไปเมื่อว่าท่านว่า
จ้า บ่เจาะจง
ไม่เจาะจงทักสิ่งทักอย่างเพราะว่าทำอะไรไปก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นบุญเหมือนกันนะลูกเนาะ
จ้า
ทางอีนั่งราถือผ้าเฮ็ดผ้าทางแม่ครูว่าท่านว่า
อืม
แม่ครูผ้าทางนักกะทางน้ำเหมือนนั่นล่ะ บุญร้ายใช้เงาให้หอยให้แข็งไปน้ำเลยเด้อ ผู้ไม่บาปนะมึงผาดว่าด้วยหลายผู้หลายคนนะลูกเนาะ
จ้า
ลูกหลานพ่อกับว่ามันหน่อยๆดิ ทั่วบ้านทั่วเมือง มาขอพรจากพ่อก็ร้ายผู้หลายคน บางเทื่อบางที่ผู้รักคนขอ โชคขอราบขอโชคขอหมานว่าท่านถึงคิวพ่อกับว่าท่านจัดคิวให้แล้วลูกเด้อ
ลูกฮอดคิวยังปู่ลูกฮอดคิวยัง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ อีนั่งหลาได้เบี้ยอยู่ดอดให้เบี้ยอยู่ไร ดอดเอาเบี้ยเพราะใดตะวังหันหลาหาว่าหาว่าไร อดเอาสักพัก ว่าถือว่าถือหายอยู่ดอกจ้าแต่อายุก็เนิ่นเลยค่ะ อายุ
สาธุ
99 ปีก็เอาละ
จ้า
ไปมาอะไรอยู่ดอก ไปมาอะไรอยู่นี่99 ปี
ย่านลูกไปมาบ่ได้หั่นติ
หาว่าเกินนี่ว่าสิไปว่าไรมาว่าไร
มาบ่ได้ก็หยอดมาคือเก่าหั่นล่ะปู่
เอา99กับพ่อละอายุจะไปเอาหลายว่าถือได้ข้านขี่ข้านเมียวทันนี้
โอ้ยอย่าให้ปานนั้นเถอะปู่เอ้ย
การนั่นตัวมันข้านขี่ข้านเมียวก็ถือได้ยุติอายุหลายๆรักสามเสียวอยู่บ่
บ่
นั่นน่ะเอารักสองกับพ่อแล้วล่ะ
เอาหลักสอง
เอารักสองกับพ่อแล้วล่ะ99กับพ่อแล้วล่ะ
อยากได้แค่หลักสองบ่อยากได้หลักสามก็บ่อยากได้หรอกมันซื้อยาก
เอารักสองนั่นล่ะลูกว่าจังไง แม่นวะ มันจังไปง่ายมากง่ายรักสองกับพ่อข้ารักสามได้ไข่ขี่ข้านไงกินข้าวขี่จากของคุณไรกูรักคนเฒ่า
จ้ะ
มันว่าเป็นทายจะเอาจังทันค่ะ รักสามว่าเป็นทายบอกเอารักสองนี่แม่นวะ
จ้ะ
รักสองพ่อไปพ่อมาได้ลูก รักสองกะอายุ99 ปีกับพ่อแห้งแล้วล่ะ ถือว่าได้เฮ็ดบายสีมาถวายพอถือว่าบุญหลายขายหน้านะลูกเนาะพ่อก็ให้พ่อลูกหลานนั่นล่ะ
สาธุ
ให้อายุมันความยืนนั่นล่ะพ่อก็อวยพ่อหาย99กับพ่อละอายุพ่อว่านั่นล่ะ
จ้ะ บ่หลักสองปู่หลักเก้าสิบเก้า
เอารักสองเอารักสองจะเอารักสาม ถ้ารักสามมันไปว่าไรหรอกลูก
จ้ะ จ้ะ
มันหนักแล้วมันรักสาม
จ้ะ
พ่อว่ารักสองกับพ่อแห้งแล้ว
จ้ะ
พ่อไปพ่อมา ไม่ละผู้บุญร้ายสายง่างมันเป็นจังสี่ดิ ขั้นมาพ่อก็ได้บอกอายุโลดนะว่า
จ้ะ จ้ะ
ขั้นบุญบ่หลาย ก็บอกอายุว่าได้
จ้ะ
บอกได้ก็บ่แก่จังจ้ะ คืออีนั่งนี่ อีนั่งรานนี่ว่าอีนั่งไหวผีพอนี่ว่าว่าผู้เดียวโดโด เฮ็ดถวายพอเท่าพอเอ้ยว่าสั่ง ก็บอกได้ง่ายๆนี่แหละอายุเท่าไหร่ แม่งว่า
จ้ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขจำไว้นะลูก
จ้ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
ค่ะ
แต่คนคู่มือนี่ว่าท่านเฒ่าได้แก่เด้ เป็นเพียงตัวเลขคำว่าเก่าที่เก่านี่เป็นเพียงตัวเลขซื่อๆมันเป็นจังซั่นไร
จ้ะ
ครับผม
โอ้ยอายุเก่าที่เก่าคือว่าเฒ่าเนาะพออายุ89กับว่าท่านเฒ่าว่าท่านอีน่าบาทพอ
แม่น
สมัยคู่มือนี่มันบ่เฒ่ายังว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
โอ้วงดนตรี
จำไว้แล้วลูกต้อง
ขาไป
จิตใจมันดีเด้เนาะปู่เนาะ
ขาไปดนตรีหอนหอมติดต่อไว้นั่นบ่
มันเป็นจังทางหาจิตใจดี
อันบ่แม่นหลานแม่ชีสอนมันบ่
อยากเฮ็ดอยากทางพอมีความสุขทางใจว่าจังว่า
จ้ะ
ได้เงินอีพอเว้าก็มีความสุขทางใจได้พอมีแห้งว่าจังได้เงินอีพอเว้า
ก็หัวเราะอยู่แหล้วปู่
เป็นคติเท่าซ้อนใจให้ลูกให้หลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นได้หูจักว่าบุญคุณโทษมันมาลูก
จ้ะ
มาหาผู้นั้นคนว่าหูจักคุณพ่อคุณแม่นะลูกเนาะ พ่อแม่เลี้ยงมาชั่วสิวในผู้นี้อยากได้จะมุ่นพ่อมุ่นแม่ค่ะนี่ป่านไหนเนาะอีพ่ออีแม่สิตายเนาะตายมากหรือมันคือกูว่าจังว่า
ลูกบ่เอามูลผู้ใดมาปู่
มันเป็นจังทันนะลูก
หาเอาเลย
ดีนะลูกดีแต่เฮาเฮ็ดได้ทำได้นะลูกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ผู้บางคนก็คิดว่าได้ดอกลูก ผ่านพ่อผ่านแม่เห็นว่าผีแก่เข้าหมอนรกกับไปอยู่ในคุกน่ะแล้วหมอนรก
จ้ะ
แม่นว่า
จ้ะ
พ่อแม่เฮ็ดเฮียนให้อยู่ดี ทางให้อยู่ดีว่าซั่นอยู่ในห้องนี่พอเอ้ยเพิ่งพัดลมเพิ่งแอร์ว่ามาจังไรจังไปมักอยู่ในคุกว่าซั่นว่า
<laughs>
ไม่เป็นอีหลีหรือแม่นบ่ลูกได้ยินข่าวว่า
จ้ะ อืม
ร้ายผู้ร้ายคนรู้เด็ก พ่อแม่เฮ็ดสวรรค์ให้อยู่เจ้าของอยากอยู่ในนรก เปรียบเทียบง่ายๆก็คือจังซี่ล่ะขนาดว่าท่านตายนะ
จ้ะ
ยังตกหมอนรกแล้วได้ ขอบคำว่าลืมพ่อลืมแม่ตัวพ่อตัวแม่เอาเงินข้ามไปเฮ็ดทางบ่ดี
จ้ะ
ไปค่าเราเรียนพ่อเสียค่าเทอมไปชื่ออีหยัง ยาบ้าบอกเขาว่า มันเป็นจังสันเลยสิ่งไหนว่าดับว่าดีให้มันขอบเงาเจ้าของเขาเรียกว่าพญามาร พญามารครอบหัวอยู่ ชั่วโมงนี้ เฮ็ดจังไรกับว่าคืนว่าเกิดเพราะว่ามีพญามารคมข้อไว้ ที่ไปข้างที่ดีกับคมไว้ พ่อแม่ว่าไปบุกไปบวชถ้าไป ว่าสิไปบวชรอเอาเงินพ่อเงินแม่น่ะแพ้แล้วแพ้พญามาร พญามารกับผ้าไปแม่ว่า
จ้ะ
ว่าเอาเงินพ่อเงินแม่ไปเฮ็ดแน่ว่าดับว่าดีตัวไปแล้วตกนรกน่ะ บ้านไม่ถือตำรวจจับบาท ก็ไปอยู่ในนรกนั่นแหละว่า นรกก็คือคุกนั่นวะ
จ้ะ
สวรรค์พ่อแม่ทางไว้ให้เราสวรรค์ไม่มากก็คือเฮี้ยนคือชาติมันว่าบุ
จ้ะ
มีห้องแอร์เย็นๆเปิดพัดลมเย็นๆมีตู้เย็นอยากกินอะไรเปิดกินในรังไม่ได้ นั่นแหละคือสวรรค์ แต่นรกคืออะไรนรกคืออยู่ในคุก อยากกินน้ำก็บ่ได้กินต้องกินเป็นเวลาแม่ว่าผู้รักคนเอาโชว์ตวนมัดขามัดแขนไว้
จ้ะ
ลากไป ขนาดว่าท่านตาย มากนะ อายุในนรกแล้ว เป็นจังสันคนลืมพอลืมแม่คนบ่มีศีลมีธรรมได้มกได้แผง ตีหัวหมาด่าแม่เต็ก เป็นไปทั่วที่ทั่วแดนเป็นนักเล่นหัวใหม่ฮะ ขารั่นฟันแท่งกัน ก็ไปอยู่ในคุกเขารามถูไว้ด้วย
ค่ะ
ตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์ ทำไมใจเป็นสัตว์คำว่าใจเป็นสัตว์ โลภโมโทสันว่าหูจักว่าปืนคุ้นถูก หาขารั่นฟันแท่งปนจีเขาก็ได้หลุด
ค่ะ
ขาคมขืนกับยังมันขืนใจเขาว่า บาปมหันต์นะลูกเด้อ เป็นบาปมหันต์ตกนรก ขุมอเวจี ถามว่าท่านตาย เขาก็เอาถูรามไป เป็นจังสันลูกตายไปกันยังว่าวิว่าโมงแล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นให้พากันสร้างความดีให้หูจักคุณครูบาอาจารย์ ให้หูจักคุณพ่อคุณแม่ สมควรเคารพบูชาเด้อลูกเด้อ น้ำเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่น้ำเพิ่นมีชีวิตอยู่
สาธุ
หาอยากหากินได้ให้พ่อแม่ลำบากลูกยกไว้เหนือหัวเหนือกระหม่อมเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
ผู้จังทันจังสิจะเริ่มไปหนาไหม มันเป็นจังทันเด้อ นี่แหละพอบอกพอสอนลูกรักว่าอยากให้ตกนรกมกใหม่ ว่าอยากให้เจ็บว่าอยากให้ปวด ให้เดินทางที่ดีลูก
ปวดตำแข้งตำขานี่แหล้วปู่เอ้ย
อย่าไปเดินทางที่ว่าดีลูก อย่าไปทางมันว่าแม่
ย่างบ่ไหว จ้ะ
บูพวกเขาดึงไป ไปนั่งเขาออกหรอก ว่าว่าเอาชนะม่านว่าได้นี่อันไหนว่าดีม่านมันสิพาเสียกว่า เพราะว่ามันขิงกันแม่นบ่
จ้ะ
สายบุญกับสายมารไม่เข้ากัน ไม่ละเวลาเขาถือทางทีนั้นก็ต้องไม่ว่างแม่นบ่ลูกมีมารมาผจญตั้งแต่เขาถือว่าไม่มารมาผจญ เพื่อที่ทำเล็กใดเช่นใดต้องผ่านอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าคนใจว่าแน่วแน่บ่ได้เลยลูก สร้างบ่ได้ จิตตกก็สร้างไม่ได้ ต้องแน่วแน่ต้องเอาเก่ง พระยามาร ตั้งท่านเอาจะเอาชนะพระยามารว่าไร นั่น เพราะว่ามันจ้องอยู่ไร ผู้ใดที่ทำความดีจ้องไว้ได้ลูก
จ้ะ
ผู้ใดที่กินที่ท่านกูจ้องไว้ ผู้ละคนใจว่าแนวแน่ ตื่นขึ้นมา กูสิไปทำบุญก็น่าผัดว่าดิ พระยามารน่ะยิ่งได้บัด ฮอดมืออื่นเท่าบัด กูสิว่าให้มึงไป ให้จังได้ก็ได้กูสิต้องประชา หาสิ่งดีๆแล้วเขามาในบ้านในเฮือน เอ้ยไปสิพาไปเที่ยวคาราโอเกะว่าสั่งม่วนดิ ม่วนดิ มึงเราดาวปลาปิ้งมึงผู้นั้นมึงผู้นี่กำลังปิ้งปลาทาอยู่หัดปลา ไปมือไรจังเฮ็ดอะไรกับลูกผัดปลานี่ไปน้ำเขาออดหลอดนี่บาท เขาเดิ
ปู่ อยากขอถามปู่
นไป หาถามมา
ลูกอธิษฐานนี่บ่อยากมาเกิดเป็นมนุษย์จะได้บ่ แต่ลูกเฮ็ดลูกสร้างมามันพอจะได้บ่
ว่าอยากเกิดมัน
จ้ะ
ถ้าปฏิบัติถึงได้ ตั้งปฏิบัติให้ถึงนะลูกนะ
จ้ะ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์นี่ คันถ้า มันพ้นบ่ได้ลูกอยากเป็นผู้ชายน่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะ ด้วยอานิสงส์การสร้างบุญนะลูกเนาะ
ได้บ่พ่อ
เป็นนับอานิสงส์ของเข้าการทางบุญทางกุศลเพิ่นสิพิจารณาเองนะลูก
จ้ะ
เพิ่นสิพิจารณาเองเรื่องใช้บุญนะลูกเนาะ
จ้ะ
ถ้าเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การไม่บุญอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเพิ่นสิตัดสินให้ได้ลูก
จ้ะ จ้ะ
ตัดสินให้ ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรอะไร บางคนว่าปรารถนาอยากเกิดอีกนะลูกเนาะเพราะว่าคนมันเวียนว่ายตายเกิด
จ้ะ
ทุกภพทุกชาติไปลูก
มันเบื่อมนุษย์
เวียนว่ายตายเกิด
มันเบื่อมนุษย์แล้วเด้พ่อ
มันหนัก นั่นแหละข้อเท่านั้น จงตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญภาวนาถือศีลกินเจนั่งสมาธิ ปฏิบัติให้มันได้ลูกปฏิบัติให้ได้สิ่งเหล่านั้น จะบันดลบันดาลให้เกิดลูก คือบันดลบันดาลให้เกิดลูกเกิดจากจิตเกิดจากใจเราของไม่ลูก นั่นแหละเพิ่นสิชี้ให้เฮาดักลูก ทางไหนผู้ใดทางแบบใดทางแบบใด เพิ่นสิตีตาไว้หมดเลยลูก ทุกคนแล้วลูกแล้ว
จ้ะ
ทุกคนหนีว่าบ่ หนีว่าบ่กลมบ่บิดดอกลูกไปมังเดียวกันหมด ไม่มีใครหรอกลูก จะอยู่ได้เกิน120 ปีไม่มีลูก
จ้ะ
เกินจากนั้นบ่มีแล้วลูกแล้ว
จ้ะ
เกินจากนั้นทั้งตายไปเกิดชาติใหม่ลูกว่าสั่น ว่าหูจักอีหยังหรอว่าหูจักผัดชื่อจากของ ว่าหูจักว่ากินเขาไป ได้ข้านไปผู้ละคน พ่อเราม่านสังขาร ทางที่อย่าเอาเกิน99ก็เป็นพ่อลูก
จ้ะ
พ่ออยู่พ่อไปพ่อมากก็เอาเถอะ
พอกินพอสร้างพอแปลงเนาะปู่เนาะ
ถือว่าเข้าได้ทาง แม่ลูกแม่แล้วลูกแล้ว
จ้ะ
เอาจังทัน
ค่ะ
พ่อได้กินพ่อได้ทาน
สาธุ
อ่ะหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วลูกแล้วหายอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
สาธุ จ้ะ
ได้ช่วยกันเฮ็ดกันทางทางพุทธศาสนาด้วยบารมีองค์ปู่ที่ผักขาวของเฮา เป็นองค์ปู่ใหญ่นะลูกเนาะ
จ้า
ผู้คุมบ้านครองเมืองผู้เบิ่งลูกเบิ่งหลานให้หุ่งเฮียงยังหยัง ให้ได้ทางได้แปลงชูผู้ชูคน เพิ่นกับเบิ่งกับแง่เพิ่นหูมาจังหวะลูกเพียงแต่ว่าท่านถึงเวลาอันใดก็ตามเพิ่นก็บอกว่าท่านไหน ผู้ลางคนก็อยากเห็นอดีตชาติแต่ของ ยังไม่ถึงเวลาอดีตชาติก็คือ รู้จักว่าอีหยังลูก
จ้ะ
อดีตชาติคืออะไร คือสิ่งที่ผ่านไปคือมือว่านลูก
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเขาเอาปัจจุบันดีกว่านะลูกเด้อ
จ้ะ
ปัจจุบันจะพาเราเดินไปก้าวไปข้างหน้า อดีต คือความหลัง คือความหลัง เฮ็ดจังไรกะหวนขึ้นมาบ่ได้หรือ
จ้ะ
เพียงแต่สัญชาตญาณเก่าเฉยๆนั่นแหละเพราะฉะนั้น
จ้ะ
เฮาคิดดีทำดีเดินไปข้างหน้าลูกก้าวไปข้างหน้านะลูกนะ
จ้ะ
อย่ายึดติดกับอดีต อย่ายึดติดกับอดีตชาตินะลูกเด้อ
ค่ะ
ที่เฮ็ดให้เฮาบ่ไปหน้ามาหลัง ผู้ลางคนก็เข้าใจผิด ว่ากูเป็นนั่นกูเป็นนี่ชาติแต่ก่อนกูเป็นอันนั้นว่า อันนี้ว่า กูเป็นร่างทรงองค์พระเจ้าได้กูเป็นองค์นายนะ
อืม
กูกราบไหว้พระว่าไรดิกูนี่ผู้ลางคน บ่แม่นจังสันนะลูกเด้อ
จ้ะ
อันนั้นมันแค่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติเราควรเคารพคุณครูบาอาจารย์เหมือนเดิม
ค่ะ
แม่นว่าลูก
จ้ะ
สิ่งน้อยสิ่งใดเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน เนื้อกายหยาบทุกคนเนื้อกายหยาบ
ค่ะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้น จงสังวรไว้ว่า เราอยู่กับปัจจุบันเราไม่ได้อยู่กับอดีตนะลูกเด้ออย่ายึดติดอดีตนั่นแหละเฮ็ดปัจจุบันให้มันดีที่สุดนะลูกเด้อเฮ็ดว่ามื้อนี้วันที่8มื้ออื่นก็เป็นวันที่9นั่นน่ะคิดใช้มือข้างหน้าลูก
จ้ะ อนุญาตเด้อปู่เด้อลูกบ่ได้มามื้ออื่นเด้อ
จะคิดใช้ข้างหลังลูก ว่าเป็นหยังลูกรายการข้าระวะพอถือว่าพอรับรู้แล้วนะลูกเด้อ
จ้ะ
ถือได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนี่แบบลูก
สาธุ
เอาอายุ 99ปีกับพ่อแห้งแล้วล่ะลูก
ค่ะ
ให้อายุหมันความยืนแล้วลูกเด้ออายุดีไม่แห้ง
ค่ะ มันจั่งไปง่ายติปู่
ไปง่ายมากง่ายแม่ว่าได้หนักได้ผ้าก็อย่าง
เดินง่ายมาง่ายเนาะ สาธุ
ว่าได้ให้คนชมหรอก
จ้ะ สาธุ
สาธุ สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะตอนเช้าๆมื้อนี้นะครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้ลุกขึ้นหอปู่ตาปู่ชีพขาวเฮาอีกรอบนึงครับก็ได้ลงมาว่าแม่ยายเพิ่นเฮ็ดบายศรีนะครับมาถวายองค์ปู่นะครับบายศรีเทพนะครับเนาะก็ได้ขออนุญาตยายเพิ่น ลงคลิปนะครับเนาะก็ติดตามรับฟังรับชมนำกันอายุแม่ยายเพิ่นก็ 89 ปีบ่แม่ใหญ่ครับ 89 ปีที่ครับ ครับ 89 ปีนะครับเนาะก็ติดตามครับ 89 ปีก็ติดตามไปนำกันนะครับเนาะว่าอายุของแม่ยายเฮาสิเข้าบ่ครับก็ติดตามรับฟังรับชมไปนำกันนะครับเนาะติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ